เอายืนบนหลังคาอีกแล้ว
อ้าว
เฮ้ยมันรู้แล้วว่ากูอยู่ตรงนี้
โล่แตก
ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ถ้าใช้ซิกอะตายเยอะแล้วเยอะกว่านี้อีกล้อมหนึ่ง
เฮ้ยมันดันไปขวาตัวนึง
เออเออ ยิง
สองตัวเลยแหละ
ยิงสกัดไว้ยิงสกัดไว้
โอ้ย รถถังก็ยิงโล่
แล้วหนึ่งพี่ต้องหนีก่อนมันดันมาหาพี่
โอ้โหขวาก็มามาหมดยัง
เองตายไอ้เต้
โอ้โหเจ็ดแม่
เยอะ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 
โคตรเยอะ
ใจเย็นใจเย็น
ผมเข้าโหมดแล้วนะ ไม่เข้าไม่อยู่ไม่ได้จริงๆว่ะ
ไม่ตายวะเอาให้ตายไอ้เต้
ตายสอง
สวย
อีกตัวหนึ่งไม่ตายเจ็บ
ตาย
โอ้ยหลังหลัง
บุรคาบ้านดำต้องเอาแล้ว Come on baby what the fuck
วิ่งหมดอยู่ตึกส้มเนี่ย
บุรคาบ้านสองก็จะเอากูบุรคาบ้านดำก็จะเอากู
อยู่ไหนเนี่ยพี่ฮอนอ่ะ
อ้าว ไม่รู้อ่ะอ้าวบุรคาบ้านดำมันตายเหรอวะ รู้เว้ย
ถามอยู่ไหนบอกไม่รู้
อยู่บ้านดำ บุรคาบ้านดำมันตายจริงด้วย หลังแดงสองมี หน้าแดงสองก็มีเอาพี่ละ ตายอีกหนึ่ง ไม่รู้ว่าใช่เปล่าสัตว์
แล้ว ใครพี่ฮอนอยู่ไหน
บุรคาตายสอง
เห็นแล้วเหรอ
นี่เหมือนจะวิ่งมาหาผมตัวหนึ่ง โอ้ยพี่ตาดีไหม
ตาดีไม่โปไม่โปไม่โป ลงแล้วดาวสองตายไปเลยสวย
ลงหลังก่อนไป ตายสอง
เอาเลย พี่เราหน้าไม้อยู่
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งวิ่งมาจุดโดดเดี๋ยวเขาดูให้เดี๋ยวเขาดูให้เขาดูไป
เออฮอน
เขาดูจุดโดดให้เขาดูจุดโดดให้
มันต้องเกิดแน่เลยชัวร์
ไม่ตายว่ะจุดโดด
จุดโดดบอกพี่นะจุดโดดบอกพี่นะ
ได้
เขาบอกแป๊บนึง เข้าบ้านหนึ่งเหรอ
กำลังวิ่ง
ตายแล้ว
โอ้ยเออปาเบิร์ดใส่กูเฉยเหี้ยนี่
เข้าบ้านหนึ่งแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้หลังเข้า โดนยิงที่โดนยาสามตัว
โอ้โหไม่ตายสัตว์เอ้ย
ไปโดนยาสามตัวว่าจะฟาก
ถือว่าแข็งอยู่นะเมื่อกี้
ถึงคราวกูละ
วิ่งสามตัวหันไปยิงตัวหนึ่งไม่ตาย
ตายอีกหนึ่ง
ไอ้คอนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปช่วย
ได้เอา
ตายอีกหนึ่งไอ้สัตว์เอาหัว
แล้ว มัน
สวย
มาดิน้อง
ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ขอช่วยคือคอนช่วยอยู่ ไม่ตาย
เฮ้ยแม็กหมด เปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อน
โอ้โหมันไม่ตายว่ะ
ตายไปดิสัตว์
สวยเลยตรงต้นไม้
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างในเหลือตัวเดียว
เอาหัว ไม่มี DX ด้วยเดี๋ยววิ่งตามให้ดู
ข้างในตาย
ตาย
เข้ามาเข้ามาไปข้างหลังข้างหลังห้องน้ำข้างหลัง
หมด พี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมพี่กินช่วยกูหน่อย
เออ
เว้ยมียา
พี่ระเบิด
ตาย
น้องไอ้เหี้ย ไม่ตาย
หนึ่งสองอยู่ไหน
อยู่มุมขวาพี่โดดขึ้นบนหินแล้ว
ตายหนึ่ง
โอ้ย
ตอนตึกส้มวาง
ตาย
สวย
หลัง
เออเกือบตายไอ้จะเกิดระวัง
ตายหนึ่ง
มันไม่มี
ตายสาม ขึ้นหลังอะไรเปิดได้ยิง เย็น รันก่อนดิ เฮ้ยอ้าวโดนยิงหลังไอ้สัตว์เกือบตาย ตรงไหนยิงกูวะบอกมานะ เฮ้ยมันเอากูแล้ว ตายหนึ่ง เอาไว้ตาย
เออตัวเองเอาหน่อย
ตัวก็หมดแล้ว
เต็มเลย เข้าในระเบิดบาน
หาปืนกูแปดปี
ตายหนึ่ง เอาหน่อ ตายหนึ่ง สวย ตายหนึ่งสวยจะตาย โอ้โหตายไม่ไหวพี่เต็มที่แล้ว